電話番号は何番ですか？081-639-2574。
เมื่อกี้นะคะ บทสนทนาเมื่อกี้นะคะเซนเซเอามาเขียนเป็นตัวหนังสือให้ดูแล้ว電話番号は何番ですか電話番号は何番ですか 081-639-2574 นะคะ นักเรียนคิดว่าเป็นการสนทนาเกี่ยวกับอะไรคะ ถูกต้องนะคะ บทสนทนาเมื่อกี้นะคะ ก็คือการถามเบอร์โทรศัพท์นะคะ นักเรียนคิดว่าการถามเบอร์โทรศัพท์ระหว่างไทยกับญี่ปุ่นแตกต่างกันยังไง แล้วอันเมื่อกี้ประโยคเมื่อกี้เนี่ย ถามยังไง ถามยังไงจำได้หรือเปล่า電話番号は何番ですか電話番号は何番ですかนะคะ電話番号นะคะ電話番号ตัวนี้มีความหมายว่าเบอร์โทรศัพท์นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นประโยคนี้จะถามเบอร์โทรศัพท์ได้คำว่า何番น่าจะต้องมีความหมายว่าอะไรเอ่ย何番มีความหมายว่าเบอร์อะไรนะคะ เบอร์อะไร ด้านล่างก็เลยตอบเป็นเบอร์โทรศัพท์ไงคะ เอาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะคะ ทบทวนกับเซนเซ電話番号は何番ですかนะคะ มีความหมายว่าเบอร์โทรศัพท์อะเบอร์อะไรก่อนที่เราจะไปลองฝึกพูดนะคะ เราก็จะมาทบทวนการนับตัวเลขก่อนนะคะ
0 0 1 1 1 いい
3 3 3
4 4
5 5 5
6 6 7 7 8 8 9 9 9 10 10 0 0
1
1
3
4
3
4
5 5
6 6 7 7 8 9 10。
เรามาลองฝึกอ่านดูนะคะ จริงๆมันก็อ่านไม่ยากเลยเนาะ มันก็แค่เอาตัวเลขมาเรียงต่อกันแล้วก็ออกเสียงเลยนะคะ อย่างเช่น
081の639-2574。
เขาก็จะอ่านออกเสียงว่า
081-639-2574。
นะคะ ก็คือ 081 の นะคะ 6392754 นะคะ เสียงที่จะออกแตกต่างจากปกตินะคะ ก็คือเสียงของเลข2นะคะ แล้วก็เลข5เสียงของเขาจะออกเสียงยาวขึ้นปกตินะคะ2ก็จะอ่านว่านิเนาะ อันนี้ก็จะออกเสียงว่านี่นะคะ5ปกติอ่านว่าโก อันในการบอกออกเบอร์โทรศัพท์ก็จะอ่านว่า go ส่วนการอ่านของตัวขีดนะคะ ก็จะอ่านว่าโนนั่นเอง ลองมาเทสกันอีกรอบหนึ่งนะคะ電話番号は何番ですか？ 081の6392574。